The Truth เจาะลึกจริง ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองเกรด A จากจังหวัดลำพูน คัดสรรลำไยผลใหญ่ๆ เนื้อเน้นๆ เม็ดโต เคี้ยวหนึบหนับหวานธรรมชาติ ทานเป็นของกินเล่น หรือจะนำไปทำเป็นน้ำลำไยดื่มก็สดชื่น อร่อยไม่แพ้กัน ขนาด 500 กรัม เพียงถุงละ 239 บาท
มาเจาะประเด็นกันค่ะ เปิดเบื้องลึกเหตุทักษิณไม่ส่งโอ๊คลูกชายคนโตนำทัพเพื่อไทยสู้ศึกเลือกตั้ง หลังจากที่ทางด้านของพรรคเพื่อไทยค่ะได้หงายไพ่ใบสำคัญกลางงานประชุมใหญ่พรรคที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่น เมื่อวานนี้นะคะก็มีการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรเพื่อให้เข้ามาทำหน้าที่นางประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย แม้ว่าอุ๊งอิ๊งค่ะเขาจะออกตัวว่าสำหรับการเปิดตัวที่ถูกมองว่าเหมือนเป็นตัวแทนของนายทักษิณที่กลับมาทำงานให้พรรคเพื่อไทยนั้น ตนมองว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แยกภาพตนกับนายทักษิณออกจากกันไม่ได้อยู่แล้ว เนื่องจากมีความสัมพันธ์เป็นพ่อลูกกัน ส่วนการตัดสินใจร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยเป็นเรื่องที่พูดคุยกับนายทักษิณอยู่แล้ว การมาในวันนี้ไม่ได้เป็นฐานะนักการเมืองรู้สึกสบายใจมากกว่า และคิดว่าสามารถทำได้ และตนเองยังไม่คิดเรื่องในอนาคต หากถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ตนขอทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีก่อน รวมทั้งดูกระแสตอบรับจากในพรรคด้วย หากมีโอกาสนั้นค่อยมาสัมภาษณ์ตนอีกรอบ งานนี้ค่ะ อุ๊งอิ๊งก็เปรียบเสมือนตัวแทนของทักษิณที่อาจจะมีนัยยะพาพ่อกลับบ้าน เพราะในการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งก็ได้กล่าวว่าพ่ออยากกลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้ง ทำให้กระแสของเจ้าตัวตอนนี้นั้นก็มาแรงค่ะ และใครๆต่างก็มองว่านี่คือลูกไม้หล่นใต้ต้นของจริง ถ้าในบรรดาสามพี่น้องอุ๊งอิ๊งเหมาะที่สุดแล้ว ที่จะเป็นตัวตายตัวแทนของนายทักษิณ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีประเด็นที่โซเชียลตั้งคำถามว่าทำไมนายทักษิณถึงเลือกลูกสาวคนเล็ก แต่กลับไม่เลือกลูกชายคนโต คงด้วยเพราะวีรกรรมในอดีตที่ทำให้ภาพลักษณ์ของโอ๊คพานทองแท้เทียบกับอุ๊งอิ๊งไม่ได้ แม้จะมีประเด็นถูกแฉเรื่องข้อสอบเอนทานรั่วก็ตาม โอ๊คพานทองแท้ค่ะมีประเด็นเรื่องแอบซุกโพยข้อสอบขณะเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 เจ้าตัวได้เอาโพยเข้าไปในห้องสอบวิชาการศึกษาระบบการเมืองในเชิงวิเคราะห์ จนมหาลัยต้องตรวจสอบหาข้อเท็จจริง และต่อมาก็มีข่าวลือว่าเขาได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นนักศึกษา และโอ๊คยังถูกโจมตี และเผยแพร่ข่าวลือด้านลบมาโดยตลอด โดยกลุ่มของผู้ต่อต้านทักษิณ จนเจ้าตัวค่ะเริ่มมีบทบาททางการเมืองเด่นชัดนับจากปี 2555 จากกรณีการกล่าวหาว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหนีทหาร และจากนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมือง โดยการจ้างคอลัมนิสต์เขียนผ่านทาง Facebook ของตัวเอง และเป็นประเด็นในสื่อกระแสหลักเรื่อยมา หลังรัฐประหารในประเทศไทยในปี 2557 เขาได้ถูกทหารควบคุมตัวในวันที่ 24 พฤษภาคม 2557 ณ ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ และปรากฏข้อมูลในเอกสารคำร้องฝากขังกลุ่มแอดมินเพจเรารักพลเอกประยุทธ์ระบุว่านายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายทักษิณชินวัตรให้เงินสนับสนุน และเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2560 กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกหมายเรียกให้นายพานทองแท้เข้ารับทราบข้อหาฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน ต่อมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 ให้ยกฟ้องคดีนี้ จนเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2563 สำนักงานอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งไม่ยื่นอุทธรณ์คดีหมายเลขดำที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของนายทักษิณชินวัตรคดีร่วมกันฟอกเงินทุจริตเงินปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดจำนวน 10 ล้านบาทในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 มาตรา 5 9 60 และพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2558 นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเหตุการณ์เมื่อครั้งที่โอ๊คเนี่ยได้เดินทางมาศาลเพื่อฟังผลคดีฟอกเงิน โดยในโลกโซเชียลมีเดียก็ยังพากันแชร์คลิปในอดีตในช่วงนั้นที่โอ๊คพานทองแท้ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแบบอารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่พร้อมกับแซวด้วยว่านายกของผมต้องคนนี้เท่านั้น ทั้งนี้ภาพลักษณ์ของโอ๊คพานทองแท้ดูไม่ได้รับความนิยมมากนักเพราะว่าเจ้าตัวชอบเคลื่อนไหวการเมืองและโพสต์ข้อความโจมตีบิ๊กตู่รวมทั้งรัฐบาลที่บางครั้งเนี่ยก็ออกแนวข้างๆคูๆแม้แต่กองเชียร์พวกเดียวกันก็ยังไม่เห็นด้วย อย่างไรก็ตามค่ะยังมีนักเขียนดังอย่างผักกาดหอมได้มองประเด็นนี้ไว้ด้วยว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นทายาททางการเมืองของทักษิณก็คืออุ๊งอิ๊งนี่แหละไม่ใช่โอ๊คอาร์คและทางด้านของอุ๊งอิ๊งต่างหากที่ประกาศนโยบายใหม่และทิศทางใหม่ของเพื่อไทยยิ่งลักษณ์เป็นนายกตอนอายุ 44 ปี วันนี้อุ๊งอิ๊งอายุ 35 ปีแล้วเข้าคุณสมบัติการเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญซึ่งกำหนดไว้ที่ 35 ปีพอดี การเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งถล่มทลายและตั้งรัฐบาลสำเร็จ อุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือ 37 ปี นี่คือเกมใหม่ที่ทักษิณได้แบออกมาแล้วค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ